ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 29 มิถุนายน 2566 ขึ้น 12 ค่ำเดือน 8 ปีเถาะ ตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับ สีประจำวันนะครับ วันนี้ก็นะครับ คือสีแสดหรือสีส้มนั่นเองนะครับ เช้านี้นะครับ เราก็จะพาท่านนะครับ ไปดูความคืบหน้านะครับ ของบ้านลุงหว่างนะครับ ว่านะครับ ทำไปได้ถึงไหนแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้ทำนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ วันนี้เราจะทำอะไรบ้างนะครับ จะพาท่านไปดูนะครับ ตามไปดูนะครับ นี่นะครับ ครับ ก็เดินจากบ้านพักหมวดฟื้นเด้อไปก็ประมาณ 50 เมตรนะครับ ก็จะถึงบ้านลุงหว่างนะครับ ตัวนี้ ครับ ตามมานะครับ ตามมานะครับ เราไปดูนะครับ วันนี้นะครับ เราจะทำอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับ การนะครับ ก่อสร้างนะครับ คืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ ถึงบ้านลุงหว่างแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ เราก็จะพานะครับท่าน นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านลุงหว่างนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตอนนี้กำลังทำห้องน้ำ ห้องส้วม แล้วก็ห้องครัวนะครับ ตอนนี้ก็ทำไปได้ 60% นะครับ เราจะไปดูนะครับ ตอนแรกเราจะไปดูรอบๆนอกก่อนนะครับ นี่นะครับก็
เพราะว่าเราขึ้นไปมื้ออื่นนี่แหละ
นี่นะครับ
ว่าเราขึ้นไปเอามื้ออื่นนี่ได้
อันนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำด้านนอกนะครับ ตอนนี้เราก็ทำ ติดอิฐบล็อกนะครับไปจุด
เออ เออ
หลังคานะครับไปจุดหลังคา
เมื่อก่อนก็เป็นแต่เช้า เมื่อก่อนเราได้หุ้มตอนแรกพอดี
นี่นะครับไปจุดหลังคา
เออก็ได้หุ้มตอนแรก
นี่นะครับ
เออผมมา
ด้านนอกนะครับยังไม่ฉาบนะครับ
แล้วผมเลย นั่นไปนี่ละ
เดี๋ยวเรา ทำด้านในเสร็จนะครับ เราถึงจะออกมานะครับฉาบด้านนอกนะครับ
เออพอดีตอนแรก
อันนี้ก็ ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ก็จะเป็น ห้องน้ำครึ่งหนึ่งห้องครัวครึ่งหนึ่งนะครับ ยังไม่ฉาบนะครับเราจะฉาบต
แรกมือนี่แล้ว
อนเสร็จข้างในหมดแล้วนะครับเราถึงจะมาออกมานะครับฉาบข้างนอกนะครับฉาบข้างนอก นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ห้องครัวนะครับ ก็ ก่ออิฐบล็อกนะครับเรียบร้อยนะครับด้านในนี้เราก็ ยังไม่ฉาบนะครับว่าจะฉาบ วันต่อไปเพราะวันนี้เราจะ ติด อิฐบล็อกตรงบนประตูก่อนนะครับบนก่อนประตูก่อน นี่นะครับ สำหรับ ห้องน้ำนะครับก็ใช้ได้แล้วนะครับ ห้องครัวนี่เราก็ นะครับติดอิฐยังไม่ฉาบนะครับด้านใน เราดูแลห้องน้ำ เสร็จแล้วนะครับเราถึงจะ เข้าไปทำ ห้องน้ำมาด้านในนะครับ นะครับวันนี้เราก็มาดูนะครับความคืบหน้านะครับ นี่นะครับความคืบหน้า อันนี้ก็เป็น ห้องครัวนะครับห้องครัว นะครับห้องครัว วันนี้เราจะทำตรงนี้นะครับ เราก็วันนี้เราก็มาดูความคืบหน้านะครับ บ้านลุงหว่างนะครับห้องน้ำห้องครัวนะครับ ก็ช่วยกันทำนะครับก็จะมีหมวดฟื้นเด้อนะครับลุงหว่าง น้องตองจำปาดงนะครับช่วยกันทำนะครับเมื่อวานนี้ ไม่ได้ทำนะครับพาน้องตองนะครับไป นะครับหาหมอที่โรง พยาบาลศูนย์สกลนคร นะครับก็กลับมาถึงก็ประมาณ เกือบ 16 นาฬิกานะครับเมื่อวานนี้ สำหรับ ความคืบหน้า ก็เป็น นะครับก็หมอ นะครับวินิจฉัยว่านะครับเป็น ต่อม ไทรอยด์ อักเสบนะครับ ต่อมไทรอยด์อักเสบ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบ ลงเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดติดตาม ช่องหมวดฟื้นเด้อแล้วก็ช่อง ลุงหว่างนะครับลุงหว่าง น้องตองจำปาดง ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบ ตอนนี้ก็ลุงหว่างกำลังจะไปส่งน้องตองไปโรงเรียนนะครับ ว่าเราจะทำอะไรต่อซื้อบรรพับมานำเด้อ
โอ้ย แต่แล้วมันไม่ได้ไปแวะอยู่บ่
นะครับตอนนี้ก็ กำลังจะไปโรงเรียนนะครับ
มันต้องกินข้าวแล้ว
สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเราจะซีเห็นอย่างต่อเมื่อนี่ แนวเห็ดนะ
ได้อยู่แล้ว
แม่นหยัง
ละเอียดเถอะเนาะ
หนึ่ง
ก็อันนี้บางที่เขายังไปซื้อ อันนี้มา
ยังเราไปชื่อดอก ไปเอาอย่างนี้เอาตัวนี้ก็นะครับเราก็มีการก่อสร้างนิดหน่อยนะครับต่อ นะครับ
ก็เห็นแนวนะเขาก็เห็นได้เอสนะเขาก็เอสอันนั้นแล้วอันขวดปูนทราบอันนี้แหละเห็นนะ
โอเค ครับวันนี้ก็ลุงหว่างไปส่ง น้องตองนะครับไปโรงเรียนก่อนนะครับกลับมาก็จะ พากันลุยนะครับลุยต่อ ฉาบไม่ฉาบด้านหน้าก็ก่อ ช่องลมนะครับช่องลม ตรงนี้ นะครับช่องลมตรงนี้แล้วก็ฉาบปูนนะครับ นะครับสำหรับความคืบหน้านะครับ วันนี้นะครับก็ สำหรับงานก่อนี้เสร็จหมดแล้วนะครับยังงานฉาบนะครับงานฉาบ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ ลุงหว่างนี่นะครับกำลังจะไปส่งน้องตองที่โรงเรียน จำปาดงนะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับสวัสดีครับ